สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ อยู่กับตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า อยู่สวนป่าดันทุรังนะครับ ก็หลังจากที่ว่า ต้นไม้ที่ว่าปลูกไปนะครับ ก็ ตอนประมาณวันที่หนึ่งหรือ สิ้นเดือนของเดือนหกแหละ มารอบนี้ก็ จะครบ เดือนแล้วเนาะพอดีได้วันหยุดครับกลับมาบ้าน กลับมาบ้านนะครับ ก็ได้มา พรวนดินครับพรวนดินหรือไดยาเนาะไดยาออก เพราะว่า ต้นไม้ผมเนี่ย รอบแรกอะผมจะไดยานะครับไดยาเพื่อให้ เขาไม่มีวัชพืชรบกวนเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดู แล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยเลยครับ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอา เหมือนในพวก เนี่ยครับไอ้ ต้น ป่ายางนาน่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไปครับ เนี่ยครับก็เนี่ย นี่ครับก็ พรวนดินดายารอบข้างนะครับนี่ เนี่ยครับ ตรงร่องกลางก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยเขาโลกนี่แหละ นะครับได้ไปรอยผมได้นะ ยาวไปนู่นเลยครับ ตอนนี้ได้สองร่องแล้วสองแถวแล้วแหละ นี่ครับส่วนพวกยา ยาหวานยาจักรพันธ์นรกให้เขาเกิดไปครับช่างเขาไม่ต้องเอาออก นี่ครับก็พรวนไป นี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับที่ว่า เพราะว่าต้นไม้มันได้เดือนหนึ่งครับมันกำลังเจริญเติบโตครับรากเขากำลังไปได้เพราะว่ามันจะ รากเขาจะสู่กับพวก รากของพวกยาพวกอะไรไม่ค่อยได้ไง เนี่ยพอเราได้ปั๊บเนี่ยเป็นการพรวนดินแล้วก็ ทำให้ มีอากาศมีอะไรเข้าไปต้นไม้ก็จะ งามครับต้นไม้ก็จะงามแล้วก็จะโตเร็วเนาะ เนี่ยครับเนี่ย อย่างที่ยังไม่ได้นะครับ นี่ต้นประดู่ครับ เนี่ยผมก็จะได้ออกบริเวณนี้ครับ เนี่ยพอมันเลยหนึ่งปีขึ้นไปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว นี่ครับตัดอย่างเดียวเลย ตัด นี่ครับตัด ตัดนะครับหญ้าก็เลาะโคนต้นก็ดึงออกแค่นี้ก็พอครับ นี่ครับตัด อันนี้ร้อยเอาไอ้ ที่ร้อยคุดไม่ใช่เลยนะครับนี่ร้อยเอาเชื้อเห็ดมาลง นี่ครับ ลงกระยางนาเป็นเห็ด เห็ดนาดำ เอามาจากสวนใน สวนของเพื่อนครับไอ้ที่ว่าเลี้ยงงัวอยู่ผมก็เลยได้เชื้อเห็ดมาก็เลย เอามาลงไว้ นี่ครับ นี่ ก็ตัดครับ คือไม่ต้องทำอะไรครับล็อกกลางก็ปล่อยให้รกอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวเขาก็มาขุดหญ้าขุดอะไรเอาตัดหญ้าเอาอย่างนี้ครับนี่ เนี่ยปล่อยเลยนะครับนี่อันนี้จะเข้าสองปีแล้ว ยางนา นี่ครับ ปลูกคู่กันไปเลยนะครับนี่ ต้นคูณต้นสัก ปลูกคู่กันไปครับนี่ เนี่ยเป็นการพรวนดินครับให้ต้นไม้เขาได้งาม แล้วก็วันนี้ก็มาปลูกกล้วยนะครับเขาห้ามปลูกกล้วยเข้าพรรษาเด้อ แต่ผมไม่ได้ คำโบราณนะผมไม่ได้ค่อยเชื่อถือเชื่อไม่ค่อยเชื่อเท่าไรแต่ไม่ได้ลบหลู่นะครับ นี่ครับรอยปลูกกล้วย ปลูก เว้นครับเว้นช่องว่างไว้ ให้กล้วยเขา ขึ้นสุให้กล้วยเอาไว้กินลูกกินอะไรครับนี่ นี่ครับต้นคูณผมพูนดินเมื่อพรวนดินเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับเนี่ย ต้นคูณงามเลยครับนี่ นี่นะ นี่ครับนี่ผมปลูกพร้อมต้นจานนี่ให้เขาเลี้ยงครับ เนี่ยงามครับนี่กล้วยก็งามเดี๋ยวสักหน่อยจะได้กินลูกแหละ อันนี้ก็กล้วย เอาต้นเล็กๆมาปลูกนะก็ประมาณ ปีกว่าประมาณเกือบปีแล้วเลย นี่ครับ เดี๋ยวได้กินครับ นี่ก็ไม่ต้องพรวนแล้วครับนี่พรวนแล้ว มีอย่างนิดๆหน่อยๆครับนี่ พรวนแล้วครับ นี่นะครับส่วนนี้ก็ ให้ยาขึ้นอย่างนี้ไปเลยครับนี่ เพราะว่าต้นไม้เขาอันนี้แล้วครับ นี่ครับผมจะได้หมดแหละ แต่ตรงนี้ดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ไหมเพราะว่ามันเป็นยาแพงโกล่าไงยาแพงโกล่ามัน เรื่อยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆผมว่าจะปล่อยครับ พวกรอดก็รอดพวกตายก็ตายไปครับ เนี่ย เนี่ยครับมีทั้งยาแพงโกล่าแล้วก็ยาธรรมชาติ เนี่ย เอาอย่างนี้แถวนี้นี่ผมจะปล่อยดีกว่า ปล่อยไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างดีกว่าเนาะ เนี่ย เนี่ยเมื่อเช้าเขาลอยมาดึงออกหน่อยนึงครับ แล้วปล่อยให้เป็นตัวอย่างเลยดีกว่าครับว่าเขาจะรอดไหมไอ้ตรงนี้จะใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วกันนะครับ ให้มันยาวกว่านี้หน่อยนึงเดี๋ยวจะมาตัด นี่ นี่ครับโอเคครับนี่ นี่ก็ปลูกยาแพงโกล่าไว้ครับ มีทั้งยาแพงโกล่าแล้วก็ยาธรรมชาติ ต้องให้ได้มาตัดก่อนครับ เขาปลูกเกิดขึ้น ส่วนนี้ก็พยุงครับนี่แต่งกิ่งเล่นๆไป <laughs> ให้เขาตายแตกกิ่ง นี่ก็เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่ครับสวนป่า ดันทุรัง นี่ครับ แล้วก็ผมจะมาบอกข้อเสียของต้นซักอย่างหนึ่งครับในช่วงนี้ลมแรง ผมลืมบอกเลย ลมแรงครับ ปัญหา ของต้นซักเลยนะครับ ปัญหาต้นซัก หักครับ ปลายหัก ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับลมแรงอาจจะเปาะก็ได้ รอยผมมาแต่งกิ่งเขาด้วยแหละอาจจะเป็นแบบแต่งกิ่งแล้วเขาฉีกไง แต่เนี่ยผมไม่ได้แต่งนี่รอยหักครับนี่ ลมแรงครับหัก นี่ก็ นี่ครับหัก ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ ตาขึ้นใหม่เดี๋ยวเราค่อยแต่งกิ่งใหม่ หักนะครับ นี่ครับคือลมแรงครับของ ต้นซัก เนี่ยอย่างผมแต่งกิ่งเนี่ยออกสองกิ่งเนี่ย จะจะเอียงๆหน่อยนี่เอากิ่งนี้ออก เดี๋ยวพอนานๆไปเขาตรงเดี๋ยวเขาจะตรงเองครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามฟาร์มในบ้านครับกับสวนป่าดันทุรังครับยังไงฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ